วันนี้เราจะมาต่อกัน ที่วิดีโออัปเดต UI ใหม่ของ PHP Fast Coding นะครับ ซึ่งก็คือ PHpCiMania เวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อวานก็ได้ลองนั่งออกแบบนะครับตัวฐานข้อมูลเพิ่ม ซึ่งก็จะมีตารางที่สำหรับใช้จัดการ เมนูต่างๆของ Project นะครับ หลักการทำงานก็คือ เมื่อเราได้ ออกแบบตัว Project ไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาสร้าง ตัว Project นะครับ ก็เสมือนกับว่าเป็น เว็บ1เว็บนะครับ เราสร้างชื่อของเว็บไซต์ ชื่อโฟลเดอร์ต่างๆเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาสร้างว่า งานชิ้นนี้นะครับ มีเมนูอะไรบ้าง นะครับ ก็เช่น เมนูเกี่ยวกับเราเมนูติดต่อสอบถามนะครับ พวกเมนูแสดง ถ้าเป็นโรงแรมก็เป็นพวกห้องพักอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นงานระบบจัดการสต็อกนะครับ ก็จะมีการกำหนดว่า Project สต็อกของร้านนี้นะครับ จะมีเมนูอะไรบ้าง เมนูนำเข้าสินค้า เมนูขายนะครับ ตัดสต็อกนะครับ แล้วก็เมนูในการ ประเมินวัสดุที่จะต้องสั่งซื้อเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือการจัดการตัว เมนูต่างๆของ Project นะครับ ที่ได้วางเอาไว้ ในเวอร์ชันใหม่นะครับ ในเวอร์ชันใหม่แอดมินก็คิดว่า จะสร้างให้สามารถที่จะออกแบบ Project ได้หลายๆ Project แล้วก็อาจจะรวมถึง User นะครับแอดมินก็สามารถ ที่จะเพิ่ม User ใหม่ๆ เพื่อทำงานเป็นทีมได้นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ได้จำกัดนะครับว่าเราจะเอา Project นั้นมาใช้เนี่ย เราใช้แค่คนเดียวนะครับ หรือว่าเราจะใช้กันเป็นทีมอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้จำกัดสิทธิ์ไว้ ถ้าสมาชิกท่านใดที่ซื้อเวอร์ชัน PREMIUM ไปแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปสร้างทีมอะไรต่างๆได้นะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะ ทำให้สามารถรองรับในส่วนนี้อยู่นะครับ มาดูกันที่ Project นะครับ ตอนนี้ แอดมินก็ได้ลองสร้าง Project ไว้3 Project นะครับ แต่ว่า ชื่อต่างๆยังไม่ได้กำหนด เลยลองเพิ่มอีกสัก Project หนึ่งนะครับ Title Bar นะครับ โปรแกรม PHP Fast Coding ใช้ชื่อ ตัวระบบเราไปเลยนะครับ จะได้ เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เราใส่ title bar ก็คือส่วน บนสุดนะครับ เวลาเราเข้าในเว็บเช่นตรงนี้นะครับ PHP Fast Coding แล้วก็มีคำพูดในแต่ละหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ title หลักของ Project เรานะครับ ชื่อ Project นะครับ ก็อาจจะเป็น ชื่อเดียวกันกับ title bar ก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วชื่อ Project เราจะสั้นๆนะครับ ถ้ายาวเหมือน title bar นะครับ มันก็จะอาจจะล้นนะครับ เช่นตรงนี้เราก็ใส่แค่ว่า fast coding ก็ได้ หรือว่า ถ้ายาวหน่อยก็ PHP fast coding แบบนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ยังมองภาพ ไม่ค่อยออกนะครับ ตรงนี้ทำไปแบบว่า เป็นประมาณคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง อาจจะมีเพิ่มเติมหรือว่า เปลี่ยนแปลงทีหลังได้นะครับ ฐานข้อมูลที่ใช้ อันนี้ก็คือ db fast coding เลยทำให้เหมือนกับที่เราจะใช้งานจริงเลย db fast coding เมื่อเราบันทึกนะครับ ในแผนที่วางไว้ก็คือเมื่อเราบันทึกปุ๊บ ค่านี้ก็จะถูกสร้างในไฟล์ config นะครับ ซึ่ง จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอะไรของ Project ของเรานะครับ ตรงนี้ โฟลเดอร์สำหรับเก็บ Project นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือโฟลเดอร์พื้นฐาน document root ของเรานะครับ จะอยู่ แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นของ admin นะครับ เอาตัว XAMPP นะครับมารันอยู่บน external hard disk นะครับ ก็ ใส่ไว้ที่ drive Z เลยนะครับ แล้วก็ ตั้งโฟลเดอร์ว่า web server แล้วก็ เราจะได้ โฟลเดอร์ htdoc นะครับ เป็น document root เสร็จแล้วถ้าเราจะเอา Project ไว้ที่ไหนนะครับเราก็มาสร้างโฟลเดอร์อีกที อย่างตัวนี้ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ PHpCiMania แล้วก็ อยู่ใน Premium แบบนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะ copy นะครับ จนถึงตรง document root นี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แนวคิดนะครับ ตรงนี้ใส่ slash นะเป็น slash ก็คือพอเรากด generate ปุ๊บนะครับ ระบบจะต้องทำการสร้างโฟลเดอร์ PHpCiMania แล้วก็ โฟลเดอร์ ตัว Premium นะครับ แต่ทีนี้ตอนนี้ Project นี้คือกำลังทำอยู่ก็ เดี๋ยวมันจะทับซ้อนกันนะครับ ถ้าเราสร้างจริงแล้วลืมเปลี่ยนโฟลเดอร์ ตรงนี้จะ ใช้เป็น test ไปก่อน นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าทับขึ้นมาแล้วก็ Project เราก็คงไม่เสร็จนะครับ ตอน generate test ไปเรื่อยๆ ก็ทับโค้ดจริงเราไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไฟล์แนบนะครับ ตรงนี้ถ้าเรา มีรูป Project คร่าวๆหรือที่ออกแบบไปก่อนนะครับ เราจะมาอัปเดตเป็นแปลงทีหลังก็ได้เนาะ เราก็ เลือกไว้ก่อน เลือกรูปที่เรามีอยู่นะครับ ตรงนี้ เก็บไว้ที่ไหน แบบนี้นะครับก็ template นะครับ ตอนนี้ template ที่ใช้ก็จะเป็นตัว SB จำชื่อเต็มไม่ได้ SB admin เวอร์ชัน2 ก็ประมาณนี้ ตัว template นะครับเราจะต้อง ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ แล้วก็อ้างอิงถึงว่า template เราอยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งโค้ดก็จะ default ไว้ให้ไปอยู่ที่ asset แล้วก็ theme แล้วก็ต้องมาวางไว้ในนี้นะครับ ก็จะมีข้อกำหนดประมาณนี้ เราก็บันทึกนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำในส่วนของการ generate folder ต่างๆ การนำ CodeIgniter Framework มาประกอบ รูปร่างตามค่าที่เรา config ไว้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำ ก็จะบันทึกลงฐานข้อมูลไว้ก่อน นะครับ ตอนนี้ Project PHP Fast Coding ก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วน ต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือ การสร้างเมนู ทีนี้ เราก็จะเปลี่ยนคำว่า add to cart นี่เป็น จัดการ Project นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ตัวโมดูล Project นะครับ แล้วก็ไปที่ management แล้วก็เปิดไปเลย ก็จะอยู่ที่ application module นะครับ นี่คือ เวลาเรา generate code มานะครับ ตัวระบบก็จะอยู่ถูกสร้างอยู่ในโฟลเดอร์โมดูลนะครับ โอเค Project นะครับ ตรงนี้จะเปิดไปที่ View Management ตอนนี้อยู่ในหน้า List View นะ ใน คลิป ครั้งก่อนนะครับ ตอนที่เริ่ม แรกๆก่อนหน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเรา generate นะครับ ตัวหน้าแสดงตารางรายการทั้งหมดจะเป็น รูปแบบตารางเลยนะครับ แล้วก็แอดมินก็ทำการแก้ไขให้เป็นรูปแบบเป็นบล็อกบล็อกเหมือนกับ รายการสินค้านะครับ เพราะว่าจะได้ให้มันดูสวยงามนะครับ ไม่ดูแล้วตาลายเกินไปลายตาเกินไปนะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็มาหาคำว่า add to cart นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ เราจะทำอะไรกับมันนะครับ เราก็จะเปลี่ยน เป็นข้อความอื่นนะครับ จัดการ Project การจัดการ Project นะครับ ถ้าเรา ย้อนกลับไปดูตัว generate ของเรานะครับ มันก็จะมีพวกเมนูแก้ไข เราก็ใช้เมนูนั้นนะครับในการ เข้าไปเพื่อเลือกเพิ่มเมนูต่างๆนะครับ แล้วก็ ลอง generate อีกครั้งนะครับ เพื่อดูโค้ดเก่า ไม่แน่ใจว่าไฟล์เดิมยังเก็บไว้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไฟล์เดิมลบออกไปหมดแล้วนะครับ เราก็มาคัดลอกจากตรงหน้า generate ก็ได้นะครับ โอเค เข้ามาถึงแล้ว ต้องเลือกฐานข้อมูล ตอนนี้เราใช้ ตัว DB CI DB Fast Coding แล้วเราก็กำลังจัดการกับ Table Project นะครับ อันนี้คือหน้า List View นะครับ แสดงตารางรายการ จะเห็นว่าจะเป็นตารางแบบนี้ครับ ก็จะมีปุ่มจัดการ ต่างๆนะครับ ดูรายละเอียดแก้ไขลบนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการ แก้ไขนะครับ เราจะต้องใส่คำสั่งอะไร แล้วก็ เปลี่ยนโหมดมาเป็น source code นะครับ แล้วก็มาดู แก้ไขตรงนี้ครับ เราต้องลิงก์ไปที่ ตรงนี้นะครับ page URL slash เราก็มาแทนที่ในส่วนที่เราเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้ tag A ก็ไปกันยาวๆเลยนะครับ บางครั้งนะครับ เวลาเรา generate code เสร็จนะครับ เมื่อคลิก สร้างไฟล์ทั้งหมดนะครับ ต่อให้สามารถที่จะ สร้างโค้ดมาเรียบร้อยโดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ ในส่วนของ backend ก็คือ CRUD พร้อมใช้งานเลยนะครับ จัดการฐานข้อมูลอะไรทุกอย่างได้ แต่ว่า UI ที่เราต้องการนะครับ บางทีเราก็ต้องมาเปลี่ยน นะครับ มาแต่งให้มันตรงกับที่เราต้องการ ตรงนี้ก็ยังต้องใช้ทักษะ พื้นฐานของการแก้ไขโค้ดเขียนโปรแกรม PHP อยู่นะครับ เพราะว่ามีผู้สนใจหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่า ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ หรือว่าเพิ่งเริ่มศึกษาจะใช้ตัว PHpCiMania ในการสร้างระบบได้หรือเปล่า คือ สร้างได้หรือเปล่าตรงเนี้ย เราสามารถสร้างได้ครับ แต่ว่า มันก็จะใช้งาน ไม่หลากหลายนะครับ ไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับ มันก็ได้แค่บันทึกแสดงค้นหาต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะมาลอง refresh แล้วก็ลองคลิกลิงก์กันดูนะครับ ว่าจะเข้าไปหน้า edit ได้หรือยังนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามาที่หน้า edit แล้วนะครับ ในส่วนนี้แอดมินก็ คิดว่าจะเพิ่มปุ่ม เพื่อไม่ให้มันซ้อนทับกันมากเกินไปนะครับ เราน่าจะเป็นปุ่มสำหรับเพิ่มเมนูนะครับ แก้ไขข้อมูล Project แยกต่างหากนะครับ มันจะได้ จัดการง่ายกว่านี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ จะอยู่ที่ ถึงส่วนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ในคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาต่อกันที่วิธีการเพิ่มเมนูนะครับ เมนูการจัดการต่างๆ ก็จะใช้วิธีการ generate จาก PHpCiMania เวอร์ชันเดิมนี้นะครับ เมื่อเราได้โค้ดมาเราก็ คัดลอกแล้วก็เอามาแก้ไขตรง Project ใหม่ของเรา เพื่อให้การทำงานนะครับ ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ